คืนนั้นฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง ฉันขับรถกลับบ้านตามถนนสายเก่าที่มืดมิดและเปลี่ยวเปล่า วิทยุเปิดเสียงดังกลบเสียงฝน แต่ก็ไม่สามารถกลบความรู้สึกวังเวงที่คืบคลานเข้ามาได้ ทันใดนั้นเอง ไฟหน้ารถก็ส่องเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ริมถนน ชุดดำยาวราวพื้น ผมสีดำขับปิดหน้าจนมองไม่เห็นใบหน้า ฉันชะลอรถอย่างระแวง แต่พอจะหักหลบ ร่างนั้นก็ก้าวเข้ามากลางถนน ฉันเบรกกระทันหันจนรถไถลไปตามแรงปะทะ แต่เมื่อตั้งสติได้ ฉันก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าเลย มีเพียงสายฝนที่โปรยปลายลงมาเหมือนเดิม ฉันพยายามปลอบตัวเองว่าคงเป็นภาพลวงตาจากความเหนื่อยล้า แต่เมื่อขับไปได้ไม่นาน ฉันก็เห็นเงาเดิมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้อยู่ห่างออกไปไม่กี่สิบเมตร เสื้อผ้าชุดดำที่เปียกชุ่มเพราะสายฝนทำให้เห็นเป็นเงาตะคุ่มหุ้มน่ากลัว ฉันเร่งเครื่องยนต์ทันที พยายามหนีให้พ้นจากภาพหลอนที่ตามหลอกหลอน แต่ยิ่งหนีเงาร่างนั้นก็ยิ่งตามมาติดๆ ฉันเหลือบมองกระจกหลัง ภาพที่เห็นทำให้เลือดเย็นเยียบ ร่างนั้นยืนอยู่บนหลังคารถของฉัน ใบหน้าซีดเซียวราวกับกระดาษ ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองมาที่ฉันตรงๆ ฉันกรีดร้องสุดเสียง รถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ข้างทาง ทุกอย่างดับวูบไป เหลือเพียงความมืดมิด และตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อมา เกี่ยวกับผีสาวชุดดำที่ปรากฏตัวในคืนฝนตก เธอมักจะปรากฏตัวให้เห็นตามถนนสายเปลี่ยว คอยตามหลอกหลอนผู้คนที่ขับรถผ่านไปมา จนกว่าจะถึงจุดจบที่น่าสยดสยอง